ไม่แปลกใจทำไมแฟนคลับ FC ถึงหลงรักอุ๋งอิ๋งขนาดนี้ งานยกเลิกแต่อุ๋งอิ๋งไม่ลืม FC แฟนคลับ ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วนะครับผมเนาะ ไม่แปลกใจเลยพี่น้องที่อีหล่าน้อยเฮาจะมีแฟนคลับ FC เพิ่มขึ้นนะครับผมเนาะในทุกๆวัน ด้วยความน่าฮัก ด้วยความใสซื่อ ด้วยความที่อีหล่าน้อยเฮาเทคแคร์พ่อๆแม่ๆ FC ทุกคน แบบนี้ล่ะพี่น้องที่เฮ็ดให้พ่อๆแม่ๆ FC ยิ่งหลงรักอีหล่าน้อยเฮามากยิ่งขึ้น งานมื้อคืนนี้เนาะครับผมเนาะอยู่ที่โลตัสมีนบุรีก็มีการประกาศออกมาเนาะครับผมเนาะว่างานยกเลิก แต่อีหล่าน้อยเฮาพี่น้อง ยังแวะเข้ามาหาพ่อๆแม่ๆ FC หาแฟนคลับ FC ที่เพิ่นมารอพบ มารอเจอเนาะครับผม ซึ่งก็ต้องเว้ากันตามตรงแล้วพี่น้อง เราไม่เคยเห็นศิลปินคนไหนมาทำแบบนี้ ให้ความสำคัญกับ FC แฟนคลับขนาดนี้เนาะครับผม ถึงงานจะยกเลิกแต่ก็ยังแวะเข้ามาเพื่อทักทายพ่อๆแม่ๆ FC แหมพี่น้อง ถ้าเป็นศิลปินคนอื่นอาจจะวนรถกลับที่พัก หรือไปรอหน้างานของวันพรุ่งนี้ไปแล้ว แต่สิ่งนี้ใช้กับอีหล่าน้อยเฮาบ่ได้เนาะครับผมเนาะ เพราะอีหล่าเฮาเห็นความสำคัญของพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคน ให้ความสำคัญกับพ่อๆแม่ๆ FC เสมอ อีหล่าน้อยเฮารู้ว่าพ่อๆแม่ๆ FC มารอหน้างาน มารอตั้งแต่ตอนบ่ายตอนที่ฝนยังไม่ตก มารอเพื่อจะเจอลูกสาว มารอเพื่อจะเจออีหล่า อีหล่าก็เลยให้ความสำคัญตรงนี้เนาะครับผมเนาะ แวะมาเจอพ่อๆแม่ๆ FC แวะมาทักทายพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคน ถึงงานจะประกาศยกเลิกถึงจะไม่ได้ทำการแสดง แต่ได้มาทักทายพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคน ส่ำนี้ผมก็เชื่อว่าพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนก็มีความสุขแล้วเนาะครับผมเนาะ เพราะหลายคนมาเพื่อรอเจอลูกสาวจริงๆ หลายคนมาเพื่อเติมกำลังใจ เติมรอยยิ้ม เติมความสุข เติมพลังจากลูกสาว นี่ล่ะพี่น้อง อีหล่าน้อยเฮาฮู้ไงว่าพ่อๆแม่ๆ FC หลายคนมารอเจอ มารอเพื่อถ่ายรูป ขอแค่ให้ได้เจอ บ่ได้ขออะไรมาก อีหล่าน้อยเฮาเข้าใจตรงนี้นะครับผม นี่ล่ะคือความตาฮักของอีหล่าน้อยเฮา นี่ล่ะคือความเอาใจใส่นะครับผมเนาะต่อแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮา วันแรกเป็นยังไง วันนี้อุ๋งอิ๋งยังเหมือนเดิม อีหล่าน้อยเฮายังคือเก่ายังเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงให้ความสำคัญกับแฟนคลับ FC เหมือนเดิม ถึงเมื่อวานนี้เนาะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเฮามีงานตอนกลางวันด้วยนะพี่น้อง เดินทางตั้งแต่เช้าเลยนะครับผมเนาะ จากจังหวัดศรีสะเกษเพื่อมากรุงเทพฯ นั่งรถระยะยาวเลยพี่น้อง ยิงยาวจากศรีสะเกษมากรุงเทพฯ นั่งรถก็เมื่อยพอแฮงแล้วพี่น้อง แต่อีหล่าน้อยเฮามีงานตอนกลางวัน นั่นคือไลฟ์สดกับทางแม่เฟิร์น กำนันคลินิก ในช่วงบ่ายนะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเฮาเฮ็ดงานตอนนั้นก็ 2-3 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง นั่งรถจากศรีสะเกษมาอีกจักชั่วโมงอีกพี่น้อง แล้วก็ต้องมาแต่งโตนะครับผมเนาะ เพื่อเตรียมตัวไลฟ์สดกับทางแม่เฟิร์นอีก แต่ไม่มีคำว่าเหนื่อยออกจากปากผู้หญิงคนนี้เลยพี่น้อง บ่มีคำว่าเมื่อยออกจากปากอีหล่าน้อยเฮาเลย มีแต่สร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะให้กับพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคน ไปทำงานไลฟ์สดนะครับผมเนาะ กับแม่เฟิร์นอีหล่าน้อยเฮากะเต็มที่ ตะกร้าแตกรัวๆ นะครับผมเนาะ มื้อวานนี้อีหล่าน้อยเฮาไลฟ์สดทางติ๊กต็อก ต้องว่าตะกร้าแตกรัวๆ พ่อๆ แม่ๆ FC กะซัพพอร์ตลูกสาวอย่างเต็มที่นะครับผมเนาะ บ่ว่าลูกสาวจะเฮ็ดหยัง พ่อๆ แม่ๆ FC กะพร้อมที่จะสนับสนุนและซัพพอร์ตในทุกๆ ผลงาน ในทุกๆ สินค้า บ่ว่าจะเป็นสินค้าของอีหล่าน้อยเอง เสื้อแบรนด์รัตนาภรณ์ ของที่ระลึกแบรนด์รัตนาภรณ์ พ่อๆ แม่ๆ FC กะช่วยกันอุดหนุน ช่วยกันซัพพอร์ตตลอดมา แม้กระทั่งสินค้าที่อีหล่าน้อยเฮาได้เป็นพรีเซนเตอร์ อย่างกำนันคลินิกพี่น้อง พ่อๆ แม่ๆ FC ก็ซัพพอร์ตลูกสาวอย่างเต็มที่เนาะครับผม ลูกสาวมาไลฟ์สดยามใดตะกร้าแตกยามนั้น นี่แหละนะครับผมเนาะ ความฮักความเอ็นดูของพ่อๆ แม่ๆ FC ที่มีต่ออีหล่าน้อยเฮา FC ไม่ทิ้งน้อง น้องก็ไม่ทิ้ง FC FC คอยซัพพอร์ตน้อง น้องก็คอยซัพพอร์ตความรู้สึกของ FC เหมือนกัน ผู้ใดบ่เคยเห็นตัวจริงนะครับผมเนาะ หรือหลายคนอาจจะเคยเจอตัวจริงแล้ว แต่บ่กล้าเข้าไปทัก บ่กล้าเข้าไปขอถ่ายรูป บ่กล้าเข้าไปขอลายเซ็น บ่กล้าเข้าขอไปจับมือนะครับผมเนาะ พี่น้องบ่ต้องย้านเนาะครับผม ถึงจะบ่มีของฝาก ถึงจะบ่มีทิปให้เนาะครับผมเนาะ อันนี้พี่น้องบ่ต้องย้าน บ่ต้องอาย อีหล่าน้อยเฮาบ่ได้เลือกปฏิบัติกับ FC อย่างแน่นอน ถึงเราจะไม่มีของฝาก บ่มีรางวัล บ่มีของไปให้ แต่อีหล่าน้อยบ่ปฏิเสธอย่างแน่นอน ถ้าพ่อๆ แม่ๆ FC ขอถ่ายรูป ขอจับมือ หรือขอลายเซ็น แต่ต้องบอกก่อนนะครับผมเนาะ ต้องเป็นเวลาที่อีหล่าน้อยเฮาว่างเด้พี่น้อง บ่แม่นว่ามาขอถ่ายรูป มาขอจับมือ บัดยามอีหล่าน้อยเฮารีบ อาจจะไปเช็คซาวด์ อาจจะไปเข้าประชุมหลังเวที หรือมีเหตุเร่งด่วนให้ต้องรีบ แบบนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นเหตุที่ อาจจะเนาะครับผมเนาะ บ่ได้ทักทายพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคน บ่ได้เทคแคร์ทุกคน ณ ตรงนั้นเนาะครับผมเนาะ อันนี้พี่น้องก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนเนาะครับผม ถ้าน้องรีบจริงๆ น้องอาจจะบ่ได้หยุดถ่ายรูป บ่ได้ทักทายกับพ่อๆ แม่ๆ FC แต่ถ้าน้องว่าง น้องไม่เคยปฏิเสธอย่างแน่นอน ผมบอกกันเลยว่า เป็นศิลปินที่เข้าถึงตัวได้ง่ายที่สุดแล้วสำหรับอีหล่าน้อยเฮา เป็นศิลปินที่แฟนคลับ FC เข้าถึงได้ทุกคน บ่มีการถือเนื้อถือโตอย่างแน่นอนอีหล่าน้อยเฮา เพียงแต่ FC ต้องเฮ็ดโตแบบเหมาะสมหั้นล่ะเนาะครับผมเนาะ ตามที่ผมเชื่อว่าแฟนคลับ FC น่าจะเข้าใจอยู่เนาะครับผมเนาะ อย่างเช่น FC ผู้ชายห้ามโอบไหล่น้อง อิหยังประมาณนี้ เป็นมารยาททางสังคมปกติอยู่แล้วเนาะครับผมเนาะ ที่ผู้ชายก็บ่สมควรที่จะโอบไหล่ผู้หญิงที่ไม่ได้สนิท ไม่ได้รู้จักกันขนาดนั้น บ่ได้เป็นญาติพี่น้องกันขนาดนั้น แต่ถึงจะสนิทยังไงนะครับผมเนาะ ก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงด้วย อันนี้คือมารยาททางสังคมอยู่แล้ว ครับ พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดแน่เนาะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเฮาตาฮักบ่ ต้องบอกว่าหนึ่งเดียวในโลกจริงๆ สำหรับอีหล่าน้อยเฮา ใครอยากดูคลิปเต็มๆ นะครับผมเนาะ สามารถเข้าไปเบิ่งทางช่องเกาะติดอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official แล้วก็ทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทางช่องเสี่ยนนท์ได้เด้อพี่น้อง ภาพบรรยากาศแห่งความอบอุ่นของอีหล่าน้อยเฮากับพ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนเนาะครับผมเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม